ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้จะ มาแชร์ประสบการณ์ วิธีการดู ยอดทุเรียนนะครับ สมาชิกจะเห็นว่ายอดสังเกตพวกนี้ไหมครับจากการที่เป็นยอดใบดาบนะครับมันร่วง ยอดพวกนี้มันร่วงครับ บิดงอแล้วก็ร่วงไปสุดท้ายก็จะมียอดแบบนี้แล้วก็ยอดเป็นประมาณนี้ครับเล็กๆอย่างนี้แหละครับเล็กๆประมาณนี้ ครับเนี่ย ครับยอดประมาณนี้อันนี้เป็น เป็นใบใหม่นี่เห็นไหมครับเนี่ยที่มียอดแบบนี้มันจะไม่เป็นปลีนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ นี่ครับ คือเป็นเหมือนจะเป็นกิ่งก้านเพราะว่ามันร่วงไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับเป็น ยอดเม็ดข้าวสารนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับนี่ คือมันเป็นกลีบตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับเป็นกลีบใหญ่ๆ แต่คราวนี้พอต่อมามันก็ร่วงนะครับแล้วก็แทงออกมาใหม่เป็นปลายแหลมๆนะครับนี่ยอดนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับเนี่ย คือปลีอย่างนี้นะครับปลีแบบนี้เป็นปลีผิดปกติของทุเรียนนะครับ ปกติมันจะต้องเป็นปลีกล้วยนะครับเป็นเป็นเหมือนกับกล้วยแต่อันนี้เป็น เล็กๆนะครับเล็กๆนี่นะครับมาดูมาดูยอดนี้ยิ่งชัดครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ปกตินะครับถ้ายอดอย่างนี้ไม่ปกติ ปกติแล้วมันจะเป็นเป็นปลีกล้วยนะครับแล้วก็ตาตรงนี้มันก็จะแทงเป็นปลีใหญ่อันนี้เป็นปลีเล็กๆอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ไม่โอเคนะครับไม่โอเคแล้วก็ช่วงนี้ปกติมันต้องเป็นยอดใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆอวบๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีใบดาบอยู่ด้วยแต่นี้เป็นยอดแหลมๆเหมือนจะเป็นก้านธูปไปแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุ เกิดจากเพลี้ยลงนะครับ ครับดูยอดนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นแห้งๆก่อนหน้านี้มันมันเป็นยอดใหญ่นะครับ เป็นยอดใหญ่ แล้วมันก็ร่วงนะครับเนี่ย แค่ข้ามคืนนะครับเนี่ยมันร่วงแล้วเพิ่งมาแตกมาใหม่นะครับเนี่ยเพิ่งมาแตกกลายเป็นก้านธูปเลยนะครับเนี่ย เป็นทุกที่ครับเป็นทุกที่เลยเนี่ย เนี่ยจากอาการที่ เอ่อเคยมียอดใหญ่ๆกลายเป็น ยอดเล็กไปนะครับที่ปลายๆก็เช่นกันนะครับเป็นทุกยอดนะครับเป็นทุกยอด นี่ เห็นไหมครับแตกเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยถือว่าไม่โอเคนะครับแม้แต่ตรงปลายก็เช่นกันครับ เล็กเลียวนะครับ นี่คือจากเพลี้ยนะครับเนี่ยเพลี้ยลงฉีดไม่ทันนะครับฉีดไม่ทัน หรือมันลงแค่คืนเดียวก็จบนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับส่วนมากก็จะมีปัญหานะครับนี่ก็เช่นกันลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยยอดเสียยอดหมดเลยนะครับแค่คืนเดียวนะครับ มันก็จะร่วงนะครับใบดาบบิดงอแล้วก็ร่วง แล้วก็จะเหลือแต่ยอดแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ ครับมาสังเกตต้นนี้ดูนะครับ ซึ่ง ก็ ร่วงไปแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ดู ใบดาบนี้จะเริ่มบิดงอนะครับ เริ่มบิดงอ ข้อปลายยอดนะครับ ข้อปลายก็จะบิดงอนะครับ ข้อปลายก็จะบิดงอ ประมาณนี้ครับที่มันออกอาการแล้ว ขั้วที่มันเป็นยอดอ่อนๆนะครับ มันร่วงไปแล้วนะครับนี่มันร่วงไปแล้วนะครับเนี่ย ซึ่ง ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอาการอย่างนี้ครับเนี่ยที่ลงแค่คืนเดียวนะครับ มันไวมากนะครับทำให้นี่ครับมันเป็นใบ ใบแบบนี้แหละครับ บางทีมันก็มีไม่ไหม้ด้วยนะครับ มี รอยช้ำนะครับ เนี่ยมันก็จะบิดไปด้านหลังอย่างนี้ แล้วก็ร่วงนะครับเนี่ยมันก็ร่วง ปกติมันก็จะอยู่ตามนี้นะครับ ที่เป็นใบอ่อน นะครับ พอมันร่วงเสร็จมันก็จะเหลือแต่ยอดเล็กๆอย่างนี้แหละครับ แทงออกมาใหม่นะครับ นี่คือเราไม่สามารถที่ ที่ดูแลยอดเขาทันนะครับเห็นไหมครับ ทุกที่เลยนะครับเนี่ย นี่เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันก็เหลือแต่เฉพาะที่เป็นยอดใหม่นะครับ เป็นประมาณนี้ ที่ออกมา อันนี้ก็ยอดใหม่นะครับเพิ่งออกมา ครับไม่แน่ใจว่านี่ยอด กิ่งนี้ก็ร่วงไปหมดแล้วนะครับนี่ร่วงไปแล้ว นะครับร่วงไปหมดแล้ว นี่คือสภาพของ เอ่อเพลี้ยนะครับ อาจจะเป็นเพลี้ยจักจั่นหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยยอดอย่างนี้ลักษณะงอๆอย่างนี้ไม่โอเคนะครับเนี่ย งอมากเลยนะครับเนี่ย ดูลักษณะงองอบิดงอนะครับ แล้วก็ ใบอ่อน นะครับ บิดงอแล้วสุดท้ายก็ร่วงนะครับ สุดท้ายก็ร่วง ดูใบนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะร่วงบิดอีกหรือไม่นะครับ นี่ประมาณนี้แต่ต้นนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ใบแก่ไปแล้วนะครับ ไม่โดนกินนะครับ นั่นคือเรื่องของเดี๋ยวผมจะ ให้ดูยานะครับว่า เราจะต้องใช้ยาแบบไหนอย่างไรใช้สูตรเอ่อหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดเอาอยู่นะครับ แต่ต้องหมั่นนะครับ ถ้าลืมไม่ได้นะครับ ถ้าลืมนี้ไม่ได้เลย โดยเฉพาะ ที่มียอดนะครับเนี่ยมันก็ร่วงเต็มเลยครับเนี่ยที่มียอดนะครับ ที่มียอดอ่อนใบอ่อนนะครับ ใบดาบเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เบ้นนานไม่ได้ครับ ต้องดูทุกวันนะครับ ต้องดูทุกวันถ้า ถ้าใบดาบนะครับ ใบบิดใบงอเนี่ยแสดงว่าเริ่มมีอาการนะครับ เพราะมันช่วงฤดูฝนนี่ค่อนข้างเพลี้ยมันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่าเราจะต้องใช้ยาตัวไหนบ้างครับ ครับนี่คือกลุ่มยาที่ ผมได้มีไว้ ใช้ที่สวนนะครับ ทั้งยาน้ำทั้งยาผงนะครับ แต่ที่ผมถนัดที่สุดนี่คือยาน้ำนะครับ นี่คือยาน้ำ ที่จะแชร์ประสบการณ์ก็คือในช่วงฤดูฝนนี้นะครับเพลี้ยแต่ละประเภทลงเยอะนะครับ ต้องต้องใช้หลัก หนึ่งสี่เจ็ดนะครับอย่างที่ได้แนะนำไปแล้วหนึ่งสี่เจ็ดหมายถึงว่าฉีดครั้งที่หนึ่งในยอดช่วงที่มีใบใบยอดปลีนะครับยอดผลิแดงนะครับรักษายอดใบ ถ้าอย่างนั้นเราจะเอาไม่อยู่นะครับก็คือใช้ไวออยตัวนี้นะครับเป็นมันมีมันมีออยมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นยาที่ที่ค่อนข้างรักษายอดใบอ่อนใบแรกๆได้ดีนะครับ พอหลังวันที่หนึ่งแล้วนับไปอีกสี่วันนะครับ ก็มาตามด้วยอะบาเมกตินนะครับพอดีฉลากมันหลุดออกไปแล้วมันขาดมันเปื่อย เป็นอะบาเมกตินผสมสารจับใบนะครับผสมสารจับจับใบพอถัดจากนั้นนะครับอีกนับไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือ เจ็ดวันก็ใช้ไซเพอร์เมทรินนะครับมันเป็นไซเพอร์เมทรินนะครับชื่อยา ไซเพอร์เมทริน ที่สำคัญก็คือ สูตรเย็นนะครับย้ำทุกตัว ถ้าเลือกได้นะครับควรเป็น สูตรเย็นแล้วก็รวมกับสารจับใบสักหนึ่งหยดก็พอนะครับ ก็นี่คือวิธีการ ที่ว่าหนึ่งสี่เจ็ดหรือถ้าไม่มีไซเพอร์เมทรินหรืออะบาเมกตินก็ใช้ตัวอื่นได้ที่เป็นสารสารเป็น อะบาเมกตินมันก็จะเป็นชื่อของทางยาสามัญนะครับเนี่ยยี่ห้อไหนก็ได้ครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับอะบาเมกตินเช่นกันนะครับ หรือถ้าไม่มีใช้ ไทอะมีท็อกแซมตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยเป็นสารกำจัดแมลงเช่นกันนะครับ หรือถ้าไม่มีหาไม่ได้ ถ้าไปเจออะมิดาอะมิดาโพควิดนะครับเจ็ดสิบนะครับเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับก็เป็นสารสารกำจัดแมลงเช่นกันมันจะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มต่างๆอยู่นะครับอันนั้นก็ค่อยไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งมันส่วนมากก็จะเป็นไหม C สี่ เอ กลุ่ม สี่ เอ อันนี้ก็กลุ่ม สี่ เอ นะครับมันก็จะเป็นกลุ่มในแต่ละกลุ่มมันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไซเพอร์เมทรินเพราะฉะนั้นเราจะเห็นไซเพอร์เมทรินมันอยู่ที่ยี่ห้อนะครับยี่ห้อ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ก็เป็นดูที่ชื่อสามัญอย่างเดียวไซเพอร์เมทรินนะครับ อันนี้ก็ไซเพอร์เมทรินนะครับ อยู่ที่ยี่ห้อนะครับแต่ย้ำทุเรียนเล็กนะครับ ขอให้เป็นสูตรเย็นนะครับเพื่อรักษาใบไม่ให้ไหม้นะครับคือไม่ให้ลวกนะครับ สาเหตุที่ลวกก็คือ ผสมเยอะเกินไปเข้มข้นเกินไปสองมันอาจจะไม่ใช่เป็นสูตรเย็นสามเอาไปผสมรวมกับ สารเคมีประเภทอื่นนะครับอันนี้ก็ควรควรระวังแต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ควรใช้เฉพาะเขานะครับไม่ต้องไม่ต้องรวมถ้ารวมเรา เราก็จะไม่ทราบนะครับว่าใบไหม้ใบใบ ลวกมันเป็นเพราะยาตัวไหนสารเคมีตัวไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองใช้น้อยๆก่อนนะครับใช้แบบ เบาๆก่อนนะครับประมาณนี้นะครับก็ ส่วนส่วนนี้ใช้ใบใบ ใบยอดพลีแดงนะครับพอถัดมาก็จะเป็น ใบดาบนะครับใบดาบพอหลังจากใบดาบก็เลยใบใบอ่อนนะครับที่ไม่ใช่อ่อนอ่อนอ่อนมากๆนะครับก็คือ คือเกือบจะเป็นใบเพนะครับก็ใช้ไซเพอร์เมทรินก็ประมาณนี้ที่ส่วนมากที่เป็นแมลงที่ นิยมที่จะลงไปกินนะครับลงไปกินใบอ่อนยอดอ่อนดูดน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับเพราะช่วงนี้ยอดมันจะหวานนะครับนี่คือยาที่เราจะต้องนำไปใช้นะครับอย่าใช้ตัวเดียวนะครับถ้าใช้ตัวเดียวมันอาจจะดื้อยาก็สลับกันบ้างนะครับลองลองสลับดูนะครับสลับอย่างที่ผมว่านะครับหนึ่งสี่เจ็ดอาจจะมาเป็นไทอะมีท็อกแซมสลับก็ได้ครับตัวใดตัวหนึ่งสลับก็ได้นะครับแต่ก็ให้อ่านนะครับอ่านวิธี ใช้วิธีผสมนะครับ ข้างซองนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับอย่างเงี้ยมีทุกยี่ห้อนะครับก็ประมาณนี้นี่คือวิธีการนำยาไปใช้กับ สูตรหนึ่งสี่เจ็ดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ